สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า slx ปี สองพันหก ค่ะ รถเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลย รถสวยทรงหล่อแอบแต่งซิ่งเบาๆนะคะ หน้าหลังได้บางเดิมเลยค่ะ ไม่เคยอุบัติเหตุเฉี่ยวชนหนักหรือจมน้ำ สีสวยเงางามรอบคันค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าพร้อมติดไฟเลี้ยว แอล อี ดี หล่อๆกันเลยค่ะ รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน รถเช็คระยะตรงนะคะ ไมล์แท้ค่ะ รถขับไปแล้ว สองแสน กิโลนิดๆ ระบบเกียร์ธรรมดาเกียร์ดีเข้าครบใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซีเทอร์โบ ห้องเครื่องสวยๆ รถแอบแต่งซิ่งเบาๆค่ะ อัตราเร่งดีเลย ขับดีไม่มีอืดนะคะ ระบบของเหลวดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ไอไม่ดันพร้อมลุยทางไกลได้สบายเลยค่ะ คันหน้าเดิมสวยแผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ น็อตซุ้มซอกต่างๆสภาพดีเลยค่ะ ช่วงล่างดีแชสซีสวยครบแห้งๆเลย เวลาขับไม่มีเสียงดังค่ะ ล้อแม็กสุดหล่อยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดีครบทั้งสี่เส้นเลย ใช้กันไปยาวๆค่ะ กระบะสวยไม่ผุไม่สนิมพร้อมใช้งาน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยมากค่ะ แอร์หนาวๆกันเลยทีเดียวค่ะ ประตูรถสวยนะคะ รถแต่งใส่ชุดหนังสีน้ำตาลสวยๆเลยค่ะ เบาะหนังสวยสะอาดรอบคันทั้งหน้าหลัง หนานุ่มนั่งสบายไม่มีฉีกขาด มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าสวยใสเลยทีเดียวค่ะ ระบบเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ มาพร้อมจอ Android พวงมาลัย Power กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานค่ะ รถบ้านเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงสวยๆเลย ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคาขายสดนะคะ ในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อนัดดูรถได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด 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 เก้า หก หนึ่ง เก้า ค่ะ หรือจะติดต่อทางช่องทาง เฟซบุ๊ค ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ รถอยู่แถวลำลูกกาค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถติดต่อนัดดูรถและเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ